สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำอุปกรณ์ของ KAKUDOS Adapter Universal มีตัวนี้ไปทั่วโลก แล้วก็ตัวนี้มีพอร์ต USB อยู่ 2 พอร์ต แล้วแกะให้ดูนะครับ ไอตัวนี้ใช้ตัวนี้ก็เป็นพอร์ต USB ได้ชาร์จมือถือ แบบนี้ใช้กับ UK ใช้กับอังกฤษนะครับ ใครที่เดินทางไปอังกฤษหรือไปฮ่องกงนะครับ สำหรับอันนี้แบบใช้กับประเทศจีนนะครับ แบบนี้ใช้กับประเทศไทย ปลั๊กตัวนี้วัสดุแข็งแรงครับ ทนทาน ไม่ต้องกลัวหักง่ายนะครับ ตัวนี้แกะเข้าแกะออกไม่มีปัญหาเลยครับ
ในชุดมีแถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับ กระเป๋าสวยมาก ใส่แล้วพอดีเลยครับ